ก็กลับมาแล้วนะครับกับคลิปที่ 2 ของชุด review Samsung Galaxy Note 4 นะครับ ใครดูตอนแรกไปแล้วก็ ต่อกันเลย ใครตอนแรกยังไม่ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้ช่องของผมนะครับ Xenon Art Channel นะครับว่าการใช้งานเบื้องต้นพื้นๆเบๆแบบบ้านๆนั้นจะเป็นอย่างไรบน Note 4 วันนี้เรามาดูกันต่อที่ S Note ปึ้งแน่นอนนะครับ ใครใช้โน้ตเป็นประจำคงคุ้นเคยกันดี ใครยังไม่เคยใช้บอกเลยว่า review นี้เป็น review ไม่ใช่การสอนการใช้งาน ดังนั้นก็จะขอข้าม basic function พื้นฐานออกไปนะครับ ว่าไอ้ ทำสี่เหลี่ยมเป็นการโทรศัพท์ทำวงกลม SMS อะไรช่างมันนะครับ คุณหาดูได้ทั่วๆไป เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะดูการใช้งานโดยเฉพาะ กับเรื่องของการใช้ Camera หรือ Photo Note นะครับ ลองดูกันใช้งานยากใช้งานง่ายแล้วมันเหมาะสมแค่ไหนนะครับ พอเราเปิดโน้ตขึ้นมาปุ๊บ เปิดนี่เลยครับ มีให้เลือกมากมายกดกล้องถ่ายรูปนะครับ พอกล้องปุ๊บเนี่ยคุณจะมีให้เลือกคุณจะถ่ายรูปใหม่ หรือคุณจะเลือกรูปที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมว่า ใช้แบบเนี้ย ใช้รูปที่มีอยู่แล้วมันก็ค่อนข้างง่ายกว่า เดินไปไหนมาไหนปุ๊บเจอป้ายอะไรก็หยิบขึ้นมาเปิดกล้อง ใช่ไหมครับ เดินเดินเดินเฮ้ยอันนี้น่าสนใจปุ๊บ เปิดกล้อง แล้วคุณก็ถ่ายรูปเก็บไว้ นั่น เอาใหม่จี เปิดกล้อง น่าแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บนะครับ ว่างๆ ตอนพักขากินกาแฟหรือทานข้าวหรือว่าก่อนนอนคุณก็มาเรียก S Note นะครับ กดกล้องกดรูปนะครับ ไม่ยากผมมีตัวอย่างไว้แล้ว ผมเคยไปเที่ยวแล้วก็พนักงานเขาจดให้ ผมก็ตามสไตล์นะครับ ถ่ายรูปเก็บเป็นโน้ตใช่ไหมฮะทีนี้ก็เป็นคือมันคือรูปถ่าย คนบางคนเขาบอกรู้สึกว่าอยากได้เป็น text มากกว่า แล้วก็ใช้แบบนี้แทน เราก็จะได้เป็นตัวหนังสือ ที่เป็นรูปภาพนะฮะ ก็ต้องดูเขามีอธิบายขั้นตอน ใครเพิ่งซื้อมาใหม่ๆแนะนำว่าปุ่มนี้อย่าไปกดมันนะ วิธีการสอนมันจะไม่มาอีก นะครับ ต้องไปดูที่ setting และ help แทน ใครใช้ใหม่ๆยังไม่คล่องแนะนำว่าให้มันบอกเราเรื่อยๆ จะได้จำได้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ crop ได้ใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะของมันเนี่ย crop ใหม่เนาะ เพราะว่าเขา crop ไม่สุดนะครับ ถูกต้อง กดถูกนะครับก็จะเลื่อนมานี่เราก็จะได้เป็น Picture Note จริงๆทำไมใช้คำว่า Picture Note นะครับ ก็สามารถ convert ได้แล้วก็ convert อีกทีหนึ่งปื๊ด นะครับ ทำไมใช้คำ picture note ใช่ไหมครับใช้คำ picture note เพราะว่ามัน จำลองรูปถ่ายมาให้เหมือน text ก็คือละลายพื้นเอาแต่ตัวหนังสือขึ้นมา ซึ่งถามว่าดีไหมดีสะดวกมากๆนะครับ ในการใช้งานวันหลังเราจะต้องการดูโน้ตที่เรา ไม่ได้จดใช้ถ่ายเอา ง่ายๆก็จะได้แบบนี้เป็นต้นสะดวกดีครับแต่ใครหวังว่าติ้งต่างว่าใครมีแนวคิดว่าเฮ้ยนี่เลยเราถ่ายข่าว ในหนังสือพิมพ์นะครับหรือเดี๋ยวนะ เอาสมุดมาสักเล่มหนึ่งปั๊บ ใช่ไหมถ่ายปุ๊บ เอาไปก๊อปบน Facebook ให้มันเป็นเทคนะครับเรียกว่าเป็นการแชร์ไม่ได้นะฮะมันจะเอาไปเป็นรูปเป็น JPEG นะครับเป็นรูปถ่ายเสมอ มันจะไม่ใช่เทคแบบเทคหรือเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ แก้ไขนะครับ ใส่ตัวหนังสือ มันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะเป็นภาพนะครับก็ นี่คือการใช้งานนะครับของ Photo Note ซึ่ง เรียกว่าโดนสุดๆใช้งานได้ดีจริงๆนะครับเราก็มาลองกันเพิ่ม เอาอย่างอื่นเพิ่มสี เรายังวนเวียนกับการไปฮ่องกงอยู่นะครับก็อันนี้เป็นนี่เลย ที่อยู่นะครับ Outlet ใครสนใจก็ ดูกันได้เป็นที่อยู่ภาษาจีนนะฮะซึ่ง เอาให้แท็กซี่ดูได้ทันทีว่าเราจะไปไหน นี่นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้แล้วเราก็ convert อีกสักทีหนึ่งไหม เพื่อความสะใจ นะครับเวลาไปไหนก็ยื่นแท็กซี่ดูว่า เรา uncle น่ะ ไปตรงนี้หน่อย we go this place นะครับให้เขาดู ก็เรียกว่าเป็นการใช้ประโยชน์จาก การผสมผสานเทคโนโลยีระหว่างภาพถ่ายและก็การจดบันทึกไปด้วยกัน ก็จริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายฟีเจอร์ของ Note 4 พูดไม่หมดหรอกพูดอีกเป็นชั่วโมงอะ ดูกันเบื่อเลยอย่าดูเลยเอาประมาณนี้แหละครับผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบจดนู่นจดนั่นจดนี่รักการใช้ปากกานะครับ stylus หรือ S Pen เนี่ย ก็คงจะไม่มี choice อื่นในตลาด ที่ดีไปกว่านี้แล้วกับ Note 4 นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เน้นปากกามากๆหรือว่าคิดว่าซื้อยี่ห้ออื่นมาแล้วก็ซื้อปากกาหัวนิ่มๆมาเขียนแล้วก็ลงแอป Bamboo นะครับได้ ก็ไม่ว่ากัน นะครับใครที่ซื้อมาแล้วก็ลองใช้ให้คุ้มค่าอย่าลืมว่ามือถือนั้นแพงหรือถูกขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อมาใช้มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับซื้อเครื่องละ 5,000 บาท แต่ใช้ ประมาณพันเดียว ก็คุณก็ถือว่าซื้อของแพง คุณซื้อมือถือเครื่องละ 25,900 บาท คุณใช้มันถึง 4-5 หมื่นบาท ใช้มันทุกเม็ด ใช้ประโยชน์กับชีวิตคุณได้จริง ๆ มือถือเครื่องนี้ถูกมากๆนะครับ ก็ผมศิลนาเช่นเคย ลาไปก่อนฝากไป follow ฝากไปไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับอะไรยังไม่บอกจู้จู้จู้บ๊ายบายครับ